I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ชวนมาอยู่ด้วยกันดีไหมล็อบเล่น FaceTime ทวิตหาซาลาห์คิดถึงเสมอ เซนเดเซนส์ปีเตอร์เบิร์นะครับเผยคลิประหว่างเดยันโรเรนที่พูดคุยกับโมเมดซาลาห์ผ่าน FaceTime หลังจากที่ดาวเตะชาวโครเอเชียเดินทางมายังดินแดนหมีขาว โดยงานนี้ทั้งคู่ยังคงผูกพันกัน และแสดงให้เห็นถึงความเป็นคู่ซี้ไม่เสื่อมคลาย เดยันโรเรนนะครับปะการังมากประสบการณ์ยังคงคิดถึงเพื่อนรักโมเมดซาลาห์ปีกจอมถล่มประตูของหงส์แดงลิเวอร์พูลด้วยการ FaceTime ไปหาบังโม ในขณะที่กำลังเดินทางไปที่เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กสโมสรต้นสังกัดใหม่ในประเทศรัสเซีย เดอะเรดนะครับตัดสินใจขายเซนเตอร์แบ็กชาวโครเอเชียให้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กในราคา 11 ล้านปอนด์ราว 418 ล้านบาท เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่นักเตะอยู่รับใช้ยอดทีมของทีมแอนฟิลด์เป็นระยะเวลา 6 ปี และประสบความสำเร็จมากมาย โดยเฉพาะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แม้ว่าตอนนี้ดาวเตะวัย 31 ปีได้เดินทางไปอยู่ในดินแดนหมีขาวแล้วนะครับ แต่ความผูกพันระหว่างเขากับซาร่าก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่ซี้หงส์แดงยังไม่เคยเสื่อมคลาย ล่าสุดทวิตเตอร์ของเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอระหว่างทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ในขณะที่ดอฟเรนกำลังนั่งอยู่ในรถ บทสนทนาบางส่วนของทั้งคู่ผ่าน FaceTime โดยลบเรนกล่าวว่าบางโม ว้าวทรงผมใหม่ของนายเท่ไม่หยอก ขณะที่ซาร่าก็ตอบกลับมาว่า ขอบคุณทรงนี้เท่กว่าของนายอีก จากนั้นดาวเตะรองแชมป์ฟุตบอลโลก 2018 ก็กล่าวต่อไปว่า ฉันมาถึงแล้วและฉันเพิ่งออกจากสนามบิน มีแฟนบอลมารอต้อนรับฉันด้วย และฉันยังได้เห็นหมีอยู่ด้านหลังของฉันด้วย มันบ้าบอที่สุด ฉันเลยถามไปว่าที่นี่เป็นสวนสัตว์หรืออะไรกันเนี่ย พวกเขาก็ตอบว่าไม่มีอะไรต้องกังวลหมีพวกนี้เป็นมิตรกับมนุษย์ ก็เป็นการคิดถึงกันนะฮะ โอ้โห พูดแล้วก็คิดถึงร็อบเรนเหมือนกันนะครับ ขอให้คุณโชคดีกับเส้นทางอาชีพที่เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะฮะ เอเลียตลั่นพร้อมตัดผมหลังเบิกสกอร์แรกกับลิเวอร์พูล ปีกดาวรุ่งพุ่งแรงของทีมหงส์แดงนะครับยืนยันพร้อมตัดผมเป็นการแก้เคล็ด หากสามารถเบิกสกอร์แรกกับทีมชุดใหญ่ได้ในเร็วๆนี้ฮาวิเอเลียตนะครับปีกร่างเล็กของลิเวอร์พูลคือหนึ่งในดาวรุ่งที่เจอร์เก้นคล็อปให้การลงสนามกับทีมชุดใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม โดยรับใช้ทีมไปทั้งสิ้น 8 นัดในทุกรายการในซีซั่น 2019 ถึง 2020 ซึ่งล่าสุดเจ้าหนูเอเลียตก็ได้ออกมาประกาศผ่านสื่อว่า พร้อมจะตัดผมอย่างแน่นอน หากสามารถทำประตูแรกกับทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ ผมไว้ผมทรงนี้มาประมาณ 2 ปีแล้ว ผมไม่ใช่ทรงที่น่าสนใจอะไรนักหรอก แถมมีบางคนคิดว่าทำไมถึงไว้ทรงนี้ แต่ผมชอบนะ อย่างไรก็ตาม ผมไม่คิดว่าเจอร์เก้นคล็อปจะชอบมันหรอก บางครั้งเขาก็มองมันแล้ว และก็หัวเราะ ผมสัญญากับเพื่อนๆว่าเมื่อผมทำประตูแรกในระดับอาชีพได้ ผมจะตัดมัน ผมคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง ก็อยากจะให้เป็นที่จดจำและหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้ เอเลียตกล่าวผ่าน The Atlantic ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจแบ็กซ้ายจาก Oympiakos และพร้อมดึงมาเป็นแบ็กอัพให้กับแอนดี้โรเบอร์สันสโมสรลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวของคอนสแตนตินอส ซามิกานักเตะที่เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายของสโมสร Oympiakos ในลีกประเทศกรีซโดยมีรายงานว่าทางเจอร์เก้นคล็อปได้ส่งทีมงานไปซุ่มดูฟอร์มมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว รายงานนี้มาจาก This is Anfield สื่อดังของลิเวอร์พูลนะครับที่ลงข่าวว่าในตอนนี้สโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดกำลังให้ความสนใจคอนสแตนตินอส ซามิกาโดยนักเตะทีมชาติกรีซในวัย 24 ปีสามารถเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายและตัวรุกทางริมเส้นทางด้านซ้าย โดยทางด้านเจอร์เก้นคล็อปต้องการนำคอนสแตนตินอส ซามิกามาเป็นแบ็กอัพตัวสำรองให้กับแอนดี้โรเบอร์สันที่ก่อนหน้านี้ต้องใช้บริการของเจมส์มิลเนอร์อยู่เป็นประจำและการโยกเนโกเลียนมาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ไม่ work โดยคาดการณ์กันว่าคอนสแตนตินอส ซามิการาคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านปอนด์เท่านั้น ซามิกาลงสนามให้กับทางด้าน Oympiakos ในศึกซุปเปอร์ลีกนะครับไปแล้ว 20 นัดนะครับและทำได้ 4 แอสซิสต์ก่อนที่ลีกจะหยุดไปจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยคาดการณ์กันว่าการเจรจาซื้อตัวในตลาดหน้าร้อนนี้น่าจะมีความเป็นไปได้สูงเพราะตำแหน่งแบ็กซ้ายคือตำแหน่งที่ทางลิเวอร์พูลกำลังมองหาอยู่ณขณะนี้และตัวนักเตะก็มีราคาไม่แพงเพียงแค่ 8 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะฮะ มาร์ติน สเกอร์เทลร่วมยินดีหงส์แดงทีมเก่าพังงาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก มาร์ติน สเกอร์เทลนะครับอดีตปะการังชาวสโลวาเกียของหงส์แดงลิเวอร์พูลร่วมยินดีกับความสำเร็จของทีมเก่าหลังหงส์แดงคว้าแชมป์ลีกสูงสุดที่รอคอยมานานกว่า 30 ปีมาครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่สเกอร์เทลอยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2016 แต่ไม่เคยได้แชมป์ลีกกับลิเวอร์พูลแต่เขาก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างมาก ที่ทีมของเขาเคยลงเล่นให้นะฮะประสบความสำเร็จ ผมมีความสุขที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ผมโทรไปร่วมความยินดีกับโค้ชและนักเตะด้วยสเกอร์เทลในวัย 35 ปีที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดตุรกีร่วมกับอิสตันบูลบาซักเซเฮียในฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันกล่าว มันเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับบาซักเซเฮียในการคว้าแชมป์ลีกลิเวอร์พูลเองก็ได้รับการประกาศยืนยันว่าเป็นแชมป์เมื่อ 7 สัปดาห์ก่อนขณะที่เราได้รับการยืนยันว่าเป็นแชมป์ลีกตุรกีในสัปดาห์สุดท้ายแต่มันก็คู่ควรกับความสำเร็จในท้ายที่สุดเพราะเราเป็นทีมที่สม่ำเสมอที่สุดในลีกผมขอแสดงความยินดีกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จ ตั้งสติ FA ออกกฎเป่าแจกใบแดงแข้งเจตนาไอ สมาคมฟุตบอลอังกฤษนะฮะหรือว่า FA แถลงการเมื่อวันจันทร์ที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับกฎใหม่นะฮะที่จะให้อำนาจผู้ตัดสินสามารถแจกใบแดงให้กับนักเตะได้ทันทีหากผู้เล่นคนนั้นตั้งใจไอใส่นักเตะคู่แข่งหรือกรรมการในช่วงระหว่างที่อยู่ในการแข่งขันนะฮะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ตอนนี้วงการกีฬาจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีมาตรการสำคัญเพื่อใช้ป้องกันว่าจะไม่เป็นการห้ามจับมือในขณะที่อยู่ในสนาม การเว้นระยะห่างทางสังคมรวมไปถึงการห้ามแฟนบอลเข้าชมเกมฟุตบอลเป็นต้น สำหรับสมาคมลูกหนังเมืองผู้ดีก็ได้เพิ่มความเข้มงวดการป้องกันด้วยการออกกฎใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยหากมีการไอใส่ผู้อื่นในสนามไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งหรือกรรมการโดยเจตนาบุคคลคนนั้นมีสิทธิ์ถูกลงโทษด้วยการโดนใบแดงและจะต้องออกสนามในทันที หากผู้ตัดสินทราบว่ามีใครก็ตามที่ตั้งใจไอใส่หน้าคู่แข่งหรือกรรมการในระยะใกล้ผู้ตัดสินสามารถใช้กฎข้อ 12 ที่ระบุเกี่ยวกับพฤติกรรมน่ารังเกียจ ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นหรือใช้วาจาที่แสดงเป็นสัญลักษณ์ที่ส่อไปในทางที่หยาบคายแต่ถ้าหากเหตุการณ์ไม่ได้รุนแรงจนถึงขั้นไล่ออกนักเตะจะถูกตักเตือนเนื่องจากแสดงพฤติกรรมไม่มีน้ำใจนักกีฬาและขาดความเคารพในเกมแถลงการ FA ระบุอย่างไรก็ตามนะครับในงานแถลงการของสมาคมลูกหนังเมืองผู้ดีก็ได้ระบุเพิ่มเติมนะครับว่าผู้ตัดสินจะไม่ทำการลงโทษในกรณีที่นักเตะไอธรรมดาหรือการถ่มน้ำลายลงใส่พื้นสนามเป็นต้นแม้ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่มีการขอความร่วมมือให้งดเว้นก็ตามนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 4 สิงหาคมนะครับขอเชิญแฟนๆร่วมสนุกในการกด Subscribe และก็กดติดตาม The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้นะฮะพวกท่านจะได้รับข่าวสารจาก The Kop แฟนพันธุ์แท้ซึ่งเป็นข่าวสโมสรลิเวอร์พูลที่พวกท่านรักนะครับร่วมเชียร์ไปด้วยกันชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart.